เล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนยุ่งยากต้องคันนี้เลยค่ะ Suzuki Celerio ค่ะ คันนี้เป็นตัว GLX นะคะ เครื่อง 1,000 cc เท่านั้นค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆ และที่สำคัญค่ะ เลขไมล์เพียง 9,500 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เจ้าของคนเดียวเลยสภาพสวยมาก เดี๋ยวมาชมภายนอกและภายในกันเลยค่ะ โคมไฟหน้าขาวใสค่ะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ เป็นหลอดไส้เปลี่ยนง่ายใช้งานง่ายดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ตัวรถไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่เราสามารถไปร้านประดับยนต์เพื่อติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะ ล้อแม็กอัลลอยขนาด 14 นิ้วเวลาเปลี่ยนยางเนี่ยราคาเบามากๆเลยค่ะ กุญแจเป็นแบบรีโมทจะใช้งานแบบไขหรือปลดล็อกผ่านรีโมทก็ได้ค่ะ สวิตช์แผงประตูไม่มีอะไรเยอะซับซ้อนเลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบหมุนปรับนะคะ สามารถหมุนปรับด้านซ้ายด้านขวาและปรับเลนส์มุมมองตามความต้องการได้เลย ล็อกและปลดล็อกมีมาให้นะคะ ล็อกกระจกก็มีมาให้เช่นกัน แล้วก็กระจกในส่วนของผู้ขับขี่เป็นแบบออโต้ค่ะ ภายในใหม่มากๆเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ ไม่มีรอยยับเลยนะ แล้วก็ในส่วนของพลาสติกตรงนี้ก็ยังหุ้มมาให้อยู่นะคะ แล้วก็ตรงชายบันไดก็จะมีแผ่นพลาสติกกันติดไว้เพื่อกันรอยด้วยค่ะ รถป้ายภูเก็ตเดิมๆเลยค่ะ ออกศูนย์ภูเก็ตนะคะ มีคู่มือมาให้ค่ะ ทุกอย่างเอกสารเนี่ยครบมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของสมุด warranty ก็มีมาให้นะคะ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะ เข้าตั้งแต่ออกป้ายแดงจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ หน้าจอกลางเป็นแบบ touch screen นะคะ เลือกปรับตามความต้องการได้เลย เชื่อมบลูทูธก็ได้ค่ะ AUX ได้นะ แล้วก็ USB ก็ได้เช่นกันค่ะ ถึงแม้จะเป็น Eco Car ราคาเบาๆนะคะ แต่ถ้าเรากดปุ่ม Home นะ ตัวจอเนี่ยค่ะ สามารถรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ด้วยค่ะ ตัวแอร์เป็นแบบสวิตช์หมุนปรับค่ะ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ เกียร์เป็นแบบตรงค่ะ ใช้งานง่ายมาพร้อมกับเบรกมือที่เป็นแบบก้านยกค่ะ ที่นั่งแถวหลังก็ยังนั่งได้สบายนะคะ เดินทาง 4 คนเนี่ยนั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ ด้วยช่วงศีรษะนะคะ ก็จะเหลือค่อนข้างเยอะเลย ช่วงขาก็ยังสามารถขยับขาได้อีกค่ะ พนักพิงของรุ่น GLX นะคะ สามารถแบ่งพับแบบ 40 และ 60 ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระให้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เจ้าของเก่าได้ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้ว 2 ตำแหน่งค่ะ แต่ถ้าอยากจะให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าสามารถไปติดตั้งตัวกล้องบันทึกหน้าและหลังได้ค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ มีตัวแผ่นบังตามาให้ค่ะ แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการให้มันแขวนแบบนี้ เราก็สามารถปลดลงมานะคะ เพื่อที่จะวางของบนนี้ก็ได้ จะวางเป็นทิชชู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แต่ต้องมีน้ำหนักไม่เกิน 5 กิโลนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ แล้วก็สำหรับอีโคคาร์คันนี้เนี่ยเขามีล้ออะไหล่เครื่องมือและแม่แรงมาให้ครบเลยค่ะสำหรับคันนี้โครงสร้างด้านท้ายเนี่ยเดิมๆเลยค่ะ รอยอาร์คยาแนวต่างๆเนี่ยอยู่ครบสวยงามค่ะน็อตฝาท้ายเดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยขยับค่ะ Suzuki Celerio รองรับน้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์9195 และ E20 ด้วยค่ะ ฝากระโปรง แก้มซ้าย แก้มขวา คานหน้า น็อตเดิมไม่เคยขยับ เครื่องยนต์เดิมๆ สวยงาม มาร์คเดิมไม่เคยถอดเลยค่ะ หากใครที่กำลังมองหารถใหม่ไมล์น้อยและประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้นะคะ ราคา 279,000 บาทเท่านั้น ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือถ้าซื้อสดก็ได้เราฟรีค่าโอนให้ค่ะ แต่ถ้าหากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ A+ Auto ของเราได้เลยค่ะ ทีมขายพร้อม support คุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลอยและทีมงาน A+ Auto นะคะ